โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 17 SP มัคคุเทศก์ท้องถิ่น 5 ภาษา ตามรอยศาสตร์พระราชา
ผ่านมาครบรอบ1เดือนแล้วนะคะ กับโครงการ SP มัคคุเทศก์ท้องถิ่น 5 ภาษาตามรอยศาสตร์พระราชาของเรา โครงการที่เราจะพาเหล่านักเรียนแกนนำแผนการเรียนสอนภาษาทั้ง 10 คน 5 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นไทย จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส จากโรงเรียนศรียาภัย เข้าไปฝึกอบรม ถ่ายทอดความรู้ทั้ง 5 ภาษาให้กับน้องๆ ชั้นประถม และมัธยมต้นในจังหวัดชุมพร รวม 60 ชีวิตด้วยกัน เปิดโอกาสให้น้องๆ ได้เรียนรู้สู่การเป็นไกด์รุ่นจิ๋ว ได้เข้าไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ พ่อค้าแม่ค้า และคณะท่านวิทยากร ณ พื้นที่หนองใหญ่จังหวัดชุมพร บ้านของพ่อหลวง แหล่งท่องเที่ยว แหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของชาวชุมพร และที่สำคัญที่สุดเป็นแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชุมพร จากโครงการเล็กๆ ในระดับโรงเรียน สู่การพัฒนาชุมชน พัฒนาพื้นที่หนองใหญ่แก้มลิงในพระราชดำริ และผ่านการคัดเลือกโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยปีที่ 17 พวกเราทีม SP Guide Five Language ภูมิใจนำเสนอ และจะขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดี ในวันนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกท่านได้รับชมภาพบรรยากาศจากกิจกรรมในโครงการของพวกเราค่ะ กิจกรรมวันดีเดย์ณห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนศรียาภัย และนี่นะคะคือกิจกรรม 5 ฐานการเรียนรู้ 5 ภาษา ที่เราได้จัดให้กับน้องๆโรงเรียนนาชะอังและชุมนุมมัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนศรียาภัย เป็นจุดเริ่มต้น จุดประกายความสามารถด้านภาษาให้แก่น้องๆที่สนใจ โดยกิจกรรมนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ทั้งจากท่านพันเอกหญิงภัทราภรณ์สิริสอนรองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ท่านศึกษาธิการจังหวัดชุมพร ท่านศึกษานิเทศ ท่านผู้บริหาร และคุณครูทั้งสองโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ในกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่าย น้องๆทั้ง 60 คนนะคะ จะได้เรียนรู้ภาษาทั้ง 5 ผ่านฐานการเรียนรู้ค่ะ พวกเราเหล่าแกนนำนะคะออกแบบหลักสูตรเนื้อหาการสอนด้วยตนเอง เน้นให้น้องๆได้เริ่มเรียนภาษาอย่างง่ายๆ ทั้งยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นที่หนองใหญ่แก้มลิงชุมพรมากยิ่งขึ้นกว่าที่เคย เป็นการเริ่มจุดประกายความฝันความสามารถของน้องๆได้เป็นอย่างดี ให้ความรู้เหล่านี้ไม่จำกัดแค่ในห้องเรียนค่ะ และกิจกรรมที่ 2 SP Young Guide on Tour หลังจากการเรียนรู้ทั้ง 5 ภาษาในเบื้องต้นแล้ว พวกเราพาน้องๆทุกคนลงพื้นที่จริงไปยังพื้นที่หนองใหญ่แก้มลิงชุมพร พาน้องๆตะลุยฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาทั้ง 9 ฐาน เพื่อเก็บข้อมูลใช้ในการแนะนำนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนั้นนะคะน้องๆยังได้รับความรู้จากท่านวิทยากรของพื้นที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทีเดียว ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น พวกเรายังพาน้องๆเข้าไปพบปะกับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ เพราะนอกจากน้องๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราแล้ว ทีม SP Young Guide Five Language นะคะ ก็ยังมุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือเหล่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ในการสื่อสารพูดคุยกับลูกค้าในทุกๆชนชาติ กิจกรรมของเรานะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ มีอีกหลายสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่างการลงพื้นที่จริง รับหน้าที่เป็นไกด์ให้กับนักท่องเที่ยวจริง โดยน้องๆไกด์รุ่นจิ๋ว นำทีมโดยเหล่าพี่เลี้ยงไกด์รุ่นใหญ่นั่นเอง และยังมีการจัดทำแผ่นพับ โปสเตอร์ให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ค้า ชาวบ้านในพื้นที่ และอื่นๆอีกมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ กิจกรรมและโครงการของเรานะคะ เกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ก่อนจะจากกันไป พวกเราทีม SP Young Guide ต้องขอขอบคุณสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เครือข่ายครอบครัวจิตสำนึกรักเมืองไทย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านศึกษาธิการจังหวัดชุมพร องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และท่านคณะผู้บริหารโรงเรียนศรียาภัย โรงเรียนบ้านนาชะอังเป็นอย่างสูง ที่ให้การช่วยเหลือพวกเราได้สร้างโครงการที่ตอบแทนบ้านเมือง ทำนุบำรุงมรดกไทยให้คงอยู่สืบต่อไป ในวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า Thank you ありがとう 谢谢 Merci ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ